มาต่อกันที่ผลการวิจัยของนักวิจัยชาวสหรัฐนะคะที่เปิดเผยว่าภายในช่วง เจ็ดสิบ ปีข้างหน้านี้ น่าจะมีหลายประเทศเลยละค่ะในซีกโลกเหนือที่ไม่สามารถจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนได้อีกแล้วนะคะเนื่องจากมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดจนเกินไปค่ะเนื่องจากภาวะโลกร้อน นายจอห์น บาลเมสศาสตราจารย์ด้านความปลอดภัยสาธารณะแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐซึ่งร่วมการวิจัยครั้งนี้ด้วยค่ะเขาบอกว่าภายในปี สองพันหกร้อยยี่สิบแปด จะเหลือเพียงแค่ เจ็ด เมืองในซีกโลกเหนือนะคะที่เหมาะสมจะเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเพราะมีแนวโน้มอากาศเย็นมากเพียงพอประกอบไปด้วยเมืองนอกยุโรปตะวันตกอย่างเช่นกรุงเอดินบะระและก็เมืองกลาสโกว์ของสกอตแลนด์กรุงดับลินของไอร์แลนด์เมืองเบลฟาสต์ของไอร์แลนด์เหนือและเมืองในแถบอเมริกาเหนืออย่างเช่นนครซานฟรานซิสโกของสหรัฐรวมไปถึงแวนคูเวอร์และก็คาลการีของแคนาดาด้วยค่ะรายงานวิจัยนี้พิจารณาจากเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยอย่างน้อย หกแสน คนซึ่งเหมาะสมต่อการจัดกีฬาโอลิมปิกบอกไว้ด้วยนะคะว่าทุกเมืองที่เคยเสนอหรือกำลังชิงที่จะเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกภายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างนครอิสตันบูลของตุรกีกรุงมาดริดของสเปนกรุงโรมของอิตาลีและก็กรุงปารีสของฝรั่งเศสรวมถึงบูดาเปสต์ของฮังการีนี่อาจจะไม่เหมาะสมที่จะจัดมหกรรมกีฬานี้แล้วนะคะภายในปี สองพันหกร้อยยี่สิบแปด หรือแม้กระทั่งกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นค่ะที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกครั้งหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อาจจะมีอากาศที่ร้อนเกินไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาใน เจ็ดสิบ ปีข้างหน้านี้นอกจากนี้รายงานยังแนะนำด้วยค่ะว่าเมืองใดก็ตามที่มีโอกาสมากเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้มเลิกการแข่งขันวิ่งมาราธอนเพราะมีอุณหภูมิเกิน ยี่สิบหก องศาเซลเซียสก็ไม่ควรจะจัดโอลิมปิกเลยเช่นกันค่ะ เรื่องของอุณหภูมินี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วยนะคะเพราะว่าจะส่งผลกระทบโดยตรงกับสุขภาพร่างกายของนักกีฬาค่ะ